สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะเป็นพื้นฐาน Excel 9 นะครับ การทำกราฟนะครับ ก็ การทำกราฟก็แล้วก็คลิกไปนะครับ แล้วก็ ครอบไปที่ข้อมูลนะครับ อันนี้ผมจะเลือก ข้อมูลไปถึงที่ ต้นทุนขายก่อนนะครับ แล้วก็มาที่แทรกครับ แล้วก็ เลือก รูปแบบของกราฟนะครับ อันนี้ผมจะใช้ เป็นของคอลัมน์ สามมิติแบบนี้นะครับ พอได้กราฟแล้วนะครับ ก็ ทีนี้ ข้อมูลของเรานะครับ ก็จะ ไปอยู่ในกราฟนี้นะครับ ของแถวแรกนะครับ บริษัทนะครับ ก็จะเป็น A B C D เนี่ยนะครับ ส่วนยอดขายแล้วก็ต้นทุนนะครับ บริษัทนะครับก็จะแทนด้วย A B C และ D นะครับ ยอดขายก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ส่วนต้นทุนนะครับ จะเป็นสีส้มนะครับ ส่วน ทางนี้ทางแถบทางด้านซ้ายนี้นะครับ ก็จะเป็น ตัวเลขนะครับของ ยอดขายและทุนนะครับ และทีนี้เนี่ยผมอยากได้ ค่าบริหารนะครับ ให้มาอยู่ใน กราฟนะครับ เราก็สามารถคลิกแล้วก็สามารถลากมาหาค่าบริหารตรงนี้ได้เลยนะครับ ลากเข้ามา เพียงเท่านี้ก็ค่าบริหารก็จะเข้ามาอยู่ในกราฟของเราแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะลบ กราฟค่าบริหารออกก่อนนะครับ แล้วทีนี้ผมอยากได้กำไรสุทธิ เข้ามาอยู่ในกราฟนะครับ โดยที่ถ้าเราใช้การวิธีการครอบแบบเมื่อกี้นะครับ มันจะติด ค่าบริหารไปด้วย แต่มันก็สามารถทำได้นะครับ แต่เราต้องมาลบทีหลัง แต่ เราสามารถทำให้กำไรสุทธิเข้ามาอยู่ในกราฟได้ ด้วยการนะครับ กด ครอบลงมานะครับ แล้วก็ ไปที่คัดลอกครับ แล้วเราก็มากดที่กราฟ แล้วก็กดวางนะครับผม เท่านี้กำไรสุทธิก็จะเข้ามาอยู่ในกราฟของเราแล้วครับ ครับ แล้วทีนี้เนี่ยผมอยากได้ ผมจะใส่ข้อมูลนะครับ ของ ตัวเลขนะครับ ไว้ให้มันอยู่ข้างบนหัวกราฟนี้นะครับ ทำได้ด้วยการ คลิกขวานะครับ แล้วก็ ไปที่ป้ายข้อมูลนะครับ แล้วก็ทำให้ครบทุกตัวเลยนะครับ และทีนี้เนี่ยผมต้องการที่จะ ใส่ข้อมูลของกำไรสุทธินะครับ ผมก็ ทำการ คัดลอกนะครับ แล้วก็กดที่ กราฟนะครับ แล้วก็ วางนะครับ จะสังเกตได้ว่า มันตอนนี้คือมันขึ้นมาอยู่ในกราฟแล้วนะครับ แต่มันเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งน้อยมาก มันจะไม่ขึ้น มาเป็นแท่งนะครับ ครับ แล้วก็ ในข้อมูลตัวนี้นะครับ เราสามารถ ก๊อปนะครับ กดคัดลอกนะครับ แล้วก็ไปวางใน PowerPoint ได้นะครับ เพื่อไว้นำเสนองานนะครับ แล้วก็ ความพิเศษของกราฟตัวนี้นะครับ ก็จะ สามารถ เปลี่ยนข้อมูลตัวเลขได้นะครับ โดยที่ เราเปลี่ยนข้อมูลนะครับ ข้อมูลในกราฟก็จะเปลี่ยนไปตามที่เรา เปลี่ยนตัวเลขข้อมูลนะครับ แล้วก็ ในกราฟที่เรา ก็ไปวางใน PowerPoint แล้วเนี่ย กราฟใน PowerPoint ก็จะเปลี่ยนตัวเลขให้ด้วยโดยอัตโนมัติครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ